เทเวอร์สามารถทำอะไรได้บ้างอะ
พังโลกอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำได้อ่ะ
เทเวอร์นี่มันฟันต้นไม้ขาดหมดเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เทเวอร์มันคืออะไรอ่ะคำจำกัดความของเทเวอร์คืออะไรเป็นอสูรเหรอ
เทเวอร์มันไม่ได้เป็นอสูรมันโหดมากมันโหดกว่าฆาตกร ผี หรือว่า อสูร
เอ้าจริงเหรอแสดงว่าโหดกว่าสามตัวนี้อีก เทเวอร์โหดสุดเลยเหรอ
ใช่ ใช่ มันสามารถ มันสามารถ เออ มันสามารถหยิบบ้านมาโยนเข้าไปแรงๆแล้วก็ชนกับเสาไฟเสาไฟพังเลย
โอ้โหเดี๋ยวเทเวอร์ที่ไว้รู้จักนี้มีตัวไหนบ้างอะ สักตัวหนึ่ง
อืม ไม่ได้ ก็ได้
อ่ะตัวหนึ่งน่ะ
หนอนสะพาน
หนอนสะพาน
หนอนสะพานอ่ะมันก็จะมีแรง60 ล้าน
60 ล้าน
มัน
แรงม้า
ใช่ มันก็สามารถกินโลกทะลุเลย แล้วก็กิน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  กินได้เยอะมาก
อืม
เขากินได้ถึง10 ล้าน
10 ล้านอะไร
พอมันเต็มปุ๊บเขาก็จะไปอึ
เต็มปุ๊
10 ล้าน พอกินโลกถึง10 ล้านแล้วเขาจะเอา เขาก็จะไปอึ
ไปอื้อที่ไหนอ่ะ
ที่ บ้านไง
บ้านของเขา
ไม่ใช่ ไปอึที่บ้านคนอื่น
บ้าน เอา
อึก้อนใหญ่มากเลย
จริงอ่ะ
ใช่
โอ้โหเทเวอร์อะไรเนี่ยไปอื้อบ้านคนอื่นด้วย
<laughs> อึใส่บ้านคนนี่แหละ
อืม
อึนี่ก้อนใหญ่ประมาณถึง เออ100 ล้าน
อืมกินมา20กินมา10 ล้านเออเป็น100 ล้านเลยเหรอ
ใช่
อือหือเออเป็นหนึ่งไป
อึเป็น 100 ล้านแบบว่าความสูงถึง100 ล้าน
แล้วรู้ไหม100 ล้านมันเท่าไหร่อ่ะ
เยอะมาก
อ่าโอเคเยอะมาก
แล้วก็ กลับไปที่ฆาตกรต่อ
อืมอ่ะ ยังไม่จบฆาตกรยังไม่จบต้องกลับไปเพราะว่าแม่วนกลับมาถามเทเวอร์
เหลืออีก มันเหลืออีก3 ตัว
ตัวไหนบ้างเมื่อกี้เราคุยเรื่องตัวไหนไป
แล้วก็ อี ไม่ใช่สิแล้วก็เป็นตัวไหน
เมื่อกี้เราคุยเจสันไปละ
ผีไอติม
ผีไอติมไอติมก็เป็นฆาตกรเหรอ
ผีไอติมอ่ะก็จะเป็นหน้ายิ้ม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  แล้วก็มีหัวโดนกัดไปครึ่งหนึ่ง
เอา
โดนกัดไปครึ่งหนึ่งเลย กัดไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ จะมีหมวก
อืม
ตะแคงด้านนี้ แล้วก็จะมีผ้ากันเปื้อน แล้วก็จะมีขาแบบเหมือนกับคน
อืม
แล้วก็ มันจะแบบน่ากลัวมาก
ตรงไหน
พอมันไปเจอคนน่ะมันก็พ่นน้ำแข็งใส่คนแข็งแล้วมันก็จะจับคนไปที่ลาวาแล้วก็เอาคนน่ะไปจุ่มลาวา
เหรอละลายเลยสิ
ตาย ละลายไปที่ ละลายแบบ ละลายเป็นโครงกระดูกเลยโครงกระดูกก็ละลายละลาย
เหมือนฟีดคนเหมือนฟีดคนด้วยน้ำแข็งแล้วก็เอาไปหลอมละลายที่ลาวา
เหลือแค่ แล้วก็มันก็จะละลายมีแต่ดินดำดินโครงกระดูกที่แบบสีดำสีดำอ่ะ
อืม
แล้วมันก็จะเผาดิน จนแบบไม่เหลืออะไรเลย
เหรอ
เผาดินไปหมดเลย
อืม น่ากลัวจัง
แล้วก็ไม่ใช่สิไม่ใช่เผาดิน ก็แล้วก็เผา ไม่ใช่สิ
เป็นซากหรือเปล่า
แล้วก็ ไปเป่า แล้วก็สายมันก็จะกระเด็นฟิวฟิวฟิวแล้วก็ลอยเลย
เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นใช่ไหม
ใช่แล้วก็อีกตัวอีกตัวอีกตัว
อ่าฆาตกรอีกตัวคือ
เออ ก็คือ Slender Man เป็นผีอ้าวเขาเป็นฆาตกรนี่นะ Slender Man
อืม
Slender Man เป็นตัวที่แบบ ไม่มีจมูกไม่มีปากไม่มีตาไม่มีคิ้ว ไม่มีอะไรเป็นหน้าตาไม่มีหน้าตา
ไม่มีหน้าตาเป็นโล่ง
ใช่ ไม่มีผมด้วย ไม่มีผมด้วย แล้วก็ข้างหลังของ Slender Man จะมีมือสีดำ เขาจะเอาไว้มาจับคน แล้วก็มาบีบ บีบจนตายเลย แล้วก็ ชุดเขา มันเหมือน ชุดแบบชุดแต่งงานของผู้ชายมาก เขาอ่ะจะมีที่เป็นโบ
เน็ก
อยู่ตรงนี้
เน็กไท
ใช่ เขาจะมีเนคไท แล้วก็เสื้อสีขาวคลุมไปก่อน
อืม แอคสีขาวอยู่ข้างใน
เอาเสื้อสีขาว อยู่ข้างในสุด แล้วก็ใส่เนคไท
อืม
แล้วก็ใส่ชุดสีดำที่แบบ
อืม คือสูทเป็นเสื้อสูททับอืม
แล้วก็จะมีสีขาวลงมาด้วย
อ่าคอปก
แล้วก็
เท่เลยใช่ไหม
มือ มันก็จะเป็นสีขาวหน้าก็สีขาว แล้วก็กางเกงก็สีดำ
อืม
แล้ว
แต่ไม่มีหน้าไม่มีจมูกไม่มีปากไม่มีตา
ใช่ไม่มี
ไม่มีคิ้วด้วย
ใช่ไม่มีทุกอย่างหน้าตาเลย ไม่มีหน้าตา
อืม
มันน่ากลัว
เออเห็นแล้วจะตกใจไหมเนี่ย
ตกใจ
ถ้าเราเจอจริงๆเราจะทำยังไงอ่ะ เราจะเจอเขาไหมเนี่ย
ถ้าเจอเขาอ่ะ เขาอาจจะ ฆ่าเรา แบบ
เราจะได้เจอเขาไหม
เขาจะฆ่าเราแบบว่า จะเอามือเนี่ย มือที่อยู่ด้านหลัง
อืม
มาจับแล้วก็บีบ บีบแรงๆ
จนกระดูกเราบิดไปเลย
ไม่ใช่บีบคอ
เอาบีบคอ
บีบคอบีบคอแรงมาก
แล้วก็แอะ อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ แล้วก็มันจะมีมืออีกมันมีมือหลายมือแล้วก็มันจะมีมืออีกด้านหนึ่ง
อืม
มา เอาทะลุตรงนี้แล้วก็มันก็จะมาทะลุอยู่ตรงนี้
เอ้ย ทิ่มออกมาเลยทะลุเลย
พอบีบเข้าไปแล้วก็มีมือหนึ่งแล้วก็มาทะลุแล้วก็ทะลุ
น่ากลัวเนาะ
ทะลุหน้าผากเลย น่ากลัว
อืม ถ้าเราเจอจริงๆเราจะไปยังไง
แล้วก็แทงปากเลย
ถ้าเราเจอจริงเราจะทำยังไง เขามาโลกเราได้ไหม
เราก็หนีไม่ได้อะหนีไม่ทันเพราะว่ามือของเขาที่แบบหลายๆอันอยู่ข้างหลังมันสามารถยืดไปจับคนไกลๆได้
ตรง อ๋อไม่แล้วเขาจะมาโลกเราได้ไหมอ่ะ
เขาแบบ เขาไม่มีจริง
เขาอ๋อเขาเป็นใครล่ะ
เขาเป็นฆาตกรที่แบบไม่มีจริง
เป็นเรื่องสมมุติเหรอ
ใช่
อ๋อไม่นึกว่าเรื่องจริงไม่ตกใจเลยนะเนี่ย อ๋อเรื่องสมมุติเหรอเนี่ย
ใช่ มันโหดมาก
โหดจริงๆน่ากลัวเนาะ
โหดถึง3 ล้านอ่ะ
ว้าย